อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ นันทชาดก เมื่อฤดูฝนย่างกรายมาถึงพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็อยู่จำพรรษาตามพุทธบัญญัติมิได้ออกเที่ยวจาริกที่ใดๆได้ดังปกติเป็นเวลานานสามเดือน ครั้นวสันตฤดูผ่านพ้นภิกษุในพระเชตวันมหาวิหารก็พร้อมที่จะเดินทางออกไปเผยแผ่พุทธธรรมดังที่เคยกระทำต่อเนื่องกันมาอีกครั้ง พระสารีบุตรเถระอัครสาวกของพระพุทธศาสดาก็เช่นกันปรารถนาแรกเมื่อผ่านพรรษานี้ก็คือการจาริกออกไปยังทักขินาคีรีทิศใต้ของนครสาวัตถีเพื่อนำพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ไปโปรดชาวนิคมห่างไกลให้พ้นทุกข์การเดินทางครั้งนั้นพระสารีบุตรมีศิษย์ติดตามไปด้วยซึ่งเป็นภิกษุผู้ประพฤติเรียบร้อยชาวชนบททักขินาคีรีซึ่งก็คือจุดหมายในการออกจาริกในครั้งนี้นี่เอง
จากตรงนี้แล้วเราจะไปทักขินาคีรีทางใดกันน่ะ
ศิษย์รู้จักเส้นทางแถวนี้ดีจะนำทางพระอาจารย์ไปเองนะครับ
ศิษย์ผู้นี้ปรนนิบัติดูแลพระสารีบุตรอย่างเคารพนอบน้อมมาตลอดทางดังที่เคยปฏิบัติในพระอารามเชตวัน
เส้นทางนี้ขรุขระเดินลำบากยิ่งนักให้ศิษย์ถือของให้เถิดขอรับพระอาจารย์
จนจาริกล่วงมาถึงชนบทชายแดนแคว้นโกศลดังตั้งใจกริยาอาการของภิกษุผู้ติดตามพระอัครสาวกก็เริ่มเปลี่ยนไป
ท่านน่ะรีบๆเดินเข้าเถิดจะได้ถึงที่หมายเร็วๆผมมันเหนื่อยเต็มทนแล้วนะอืม
ศิษย์ชาวนิคมนี้ไม่สำรวมแล้วนี่เพราะเหตุใดกันนะ
เหตุใดเล่าท่านจึงมุ่งหน้าเข้าพงเข้ารกอีกเขตนิวาสบ้านชาวนิคมอ่ะอยู่ทางโน้นเออ
อ๋อเป็นทางนี้หรอกหรือ
ก็ใช่นะสิทางเข้าก็เห็นเห็นกันอยู่นี่ไงล่ะท่านมาเถอะผมจะพาท่านไปยังธรรมศาลาจะได้แสดงธรรมให้เสร็จเสร็จสักทีไม่รู้ทางแล้วยังจะเดินนำอีกอืม
พระสารีบุตรแสดงธรรมโปรดชาวชนบทชายขอบแคว้นโกศลที่แห่งนั้นจนได้เวลาสมควรแล้วก็เดินทางกลับ
โอ้ยต้องเดินทางกลับอีกแล้วล่ะ เมื่อยล้าเต็มทนแล้วเนี่ย
แต่เมื่อพ้นเขตชนบทบ้านเก่าออกมาภิกษุผู้เป็นศิษย์ก็กลับมาสู่พระอาการเป็นปกติด้วยกริยาที่นอบน้อมดังเดิม
เดินระวังระวังนะขอรับพระอาจารย์ทางลาดชันมาก
ศิษย์ผู้นี้กลับมานอบน้อมดังเคยแล้วน่าแปลกจริงๆ
อีกหลายวันต่อมาศิษย์ที่เคยก้าวร้าวก็ยังเรียบร้อยเป็นปกติมิได้เย่อหยิ่งถือดีเหมือนที่เคยกระทำในชนบทพิสัยนั้นแม้แต่น้อย
ธรรมข้อนี้ศิษย์พิจารณาแล้วยังไม่รู้แจ้งสักทีพระอาจารย์ช่วยชี้ทางสว่างให้ด้วยเถอะขอรับ
ล่วงมาบัดนี้ก็ผ่านมาตั้งหลายวันศิษย์ผู้นี้ก็ยังนิสัยนอบน้อมอย่างเคยเอ๊ะแล้วตอนจาริกเผยแพร่พระธรรมไฉนจึงประพฤติแปลกไปเช่นนั้นล่ะ
ความเป็นไปดังนี้คือข้อสงสัยภายในจิตใจพระสารีบุตรเถระอยู่ตลอดเวลา
อืมเพราะเหตุใดกันนะอะไรที่ทำให้ศิษย์ผู้นี้ประพฤติผิดแผกไป
จนได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์คราวหนึ่ง พระอัครสาวกได้นำข้อสงสัยนี้ขึ้นทูลถวายเพื่อให้ทรงไขปริศนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับแล้วจึงโปรดพระสารีบุตรและหมู่สงฆ์ในพระวิหารว่า
ชนหมู่ใดเมื่อระลึกรู้ถึงความสำคัญที่ตนมีต่อผู้อุปการะดูแลตนเมื่อถึงวาระใช้ความสำคัญนั้นแล้วมิได้ยำเกรงดังเคยผู้นั้นไร้ธรรม ดังนันทธาตุในอดีตชาติหนึ่งเย่อหยิ่งในวาระที่ผู้เป็นนายจำเป็นต้องพึ่งพามาก่อน
เมื่อได้ฟังดังนั้นพระสารีบุตรจึงอาราธนาขอให้พระพุทธองค์ทรงโปรดเล่าชาดกนันทธาตุอันกระทำกรรมเดียวกันกับภิกษุผู้เป็นศิษย์กระทำไว้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงระลึกชาตินั้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสเล่านันทชาดกดังนี้ ในพาราณสีนครใหญ่แห่งแคว้นกาสียังมีเศรษฐีชราผู้หนึ่งเพิ่งมีบุตรกับภรรยารุ่นสาวยิ่งบุตรโตขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งทุกข์ใจด้วยความเป็นห่วงบุตรมากขึ้นเท่านั้น
อีกหน่อยพอเราตายภรรยาก็คงหาสามีใหม่มาผลาญทรัพย์สินจนหมดแน่ๆ
ท่านพ่อท่านพ่อมาเล่นกันมาเล่นกัน
โธ่ลูกชายของพ่อพ่อต้องหาทางเก็บทรัพย์สมบัติไว้ให้เจ้าโดยปลอดภัยซะแล้ว
เศรษฐีผู้คิดการไกลเรียกหานันทะทาสบุตรชายคนเก่าแก่ของตระกูลมาเก็บสมบัติเงินทองใส่หีบไว้ได้เป็นจำนวนมาก
นันทะเจ้าจงเอาหีบสมบัติเหล่าเนี่ยไปฝังไว้เถิดเมื่อบุตรของเราเติบโตขึ้นเจ้าค่อยมอบมันให้เขาเพื่อเป็นทุนค้าขาย
ได้ขอรับท่านเศรษฐี ข้าจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลย
ดีมากแล้วเจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครล่ะจนกว่าบุตรชายเราเติบโตเป็นหนุ่ม
ขอรับข้าจะเก็บเป็นความลับขอรับท่านเศรษฐี
เจ้าต้องช่วยดูแลให้เขาเติบโตเป็นคนดีมีศีลธรรมและขยันหมั่นเพียรเพื่อรักษาทรัพย์ไว้เราจะได้ตายตาหลับ
ท่านเศรษฐีอย่าห่วงเลยข้าน้อยจะดูแลนายน้อยเป็นอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแผลแม้แต่น้อยนิดก็จะไม่ให้มีแม้แต่ไฟเม็ดเดียวก็จะไม่ให้ขึ้น
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
ต่อมาไม่นานเศรษฐีชราก็ตายจากไปทิ้งภรรยาสาวให้เลี้ยงดูบุตรต่อไป
โธ่ลูกแม่ พ่อเจ้าจากเราไปเสียแล้ว
ท่านแม่อย่าเสียใจไปเลยลูกจะดูแลท่านแม่แทนท่านพ่อเอง
นันทธาตุรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเศรษฐีคอยดูแลรับใช้นายน้อยจนเติบใหญ่ขึ้นตามวัย
แม่จ๋าลูกโตพอจะรับเอาทรัพย์ของพ่อมาดูแลหรือยังจ๊ะ
ยังหรอกจ้ะเอาไว้เจ้าโตเป็นหนุ่มก่อนเถิด
วันคืนผ่านไปนายน้อยของนันทธาตุก็เจริญวัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์ได้ร่ำเรียนศิลปศาสตร์การพาณิชย์จนเป็นที่พอใจของมารดาและแล้ววันสำคัญแห่งตระกูลก็มาถึง
ลูกเอ๋ยเจ้าให้คนเรียกตัวลุงนันทะมาเถิดถึงเวลาแล้วที่ต้องขุดสมบัติของพ่อเจ้าขึ้นมาใช้
ฮะขุดสมบัติหรือท่านแม่ทำไมลูกไม่เห็นรู้ความลับเรื่องนี้เลย
พ่อเจ้าสั่งลุงนันทะเอาไว้ว่ารอให้ลูกโตก่อนถึงจะบอกนะจ๊ะไปเถอะเจ้าไปเรียกลุงนันทะมาเถิด
นายหญิงเรียกข้าน้อยมามีอะไรเลยขอรับ
เราจะให้เจ้าพาลูกชายของเราไปยังที่ฝังทรัพย์ขุดสมบัติเหล่านั้นมาเก็บไว้ให้เขาดูแลเองสักที
ได้ขอรับ
ต้องรบกวนลุงนันทะด้วยนะ
ยินดีขอรับนายน้อยข้าน้อยจะดูแลอย่างดี
ลุงนันทะเราน่ะเริ่มเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยละกันท่านน่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะ
ได้เลยขอรับนายน้อยข้าน้อยเฝ้าดูแลทรัพย์สมบัติเหล่านั้นนานแล้วรอคอยวันที่นายน้อยจะเติบโตเป็นหนุ่มยินดีจริงๆในที่สุดก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่านเศรษฐีจนสำเร็จ
เมื่อเราน่ะขุดสมบัติขึ้นมาได้แล้ววานลุงนันทะจัดคนไปขนมาเก็บด้วยเถอะนะ
ได้ขอรับนายน้อย
เมื่อได้เวลานันทธาตุก็นำจอบเสียมเครื่องมือขุดกับเสบียงอาหารอีกเล็กน้อยมารับทายาทเศรษฐีไปสู่หมู่บ้านที่เคยนำสมบัติไปฝังไว้ด้วยกริยาสุภาพเป็นปกติ
ถึงชายป่าตรงโน้นข้าน้อยจะจัดอาหารให้ขอรับนายน้อย
นันทธาตุคนเนี้ยช่างดีจริงๆดูแลปรนนิบัติเราอย่างดีต่อไปเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงดูเขาให้มีความสุขบริวารเช่นนี้หายากยิ่งนัก
เตรียมเดินทางต่อเถอะขอรับนิคมที่ฝังสมบัติท่านเศรษฐีไว้ยังอีกไกล
จนแดดยามบ่ายคล้อยลงทั้งสองนายบ่าวก็เดินเข้าสู่เขตหมู่บ้าน
ถึงหมู่บ้านที่ฝังสมบัติแล้วขอรับ
ท่านพ่อกับลุงนันทะเนี่ยมาฝั่งสักไกลเลยนะครับ
พลันที่เดินผ่านหลักเขตศิลานันทธาตุก็มีกริยาเปลี่ยนไป
โอ้ยเหนื่อยอาเจ้าเอาไปแบกไปคอนซะมั่งสิจะได้รู้รสชาติการทำงานหนักบ้างเร็วๆรับไปเร็วๆอย่าให้มีน้ำโหนะ
เอ๊ะนี่ลุงนันทะเป็นอะไรไปเนี่ย
นันทธาตุเมื่อแสดงอาการหยาบกระด้างแล้วก็ไม่ยอมเลิกรา กลับลำเลิกบุญคุณและพูดจาตะคอกขู่เข็นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
<laughs> อยากได้สมบัติก็ขุดเอาเองเลยข้าจำไม่ได้แล้วหรอว่ามันฝังอยู่ตรงไหน <laughs> อยากได้ก็หาเองละกัน
เฮ้ยเมื่อเป็นเช่นเนี้ยก็หยุดค้นหาเถอะ
หนุ่มทายาทเศรษฐีประหลาดใจในกริยาของนันทธาตุเป็นอย่างมากเพราะทันทีที่สั่งหยุดการขุดหาทรัพย์ความอวดดีหยาบกระด้างก็หยุดลงด้วย
ได้ขอรับนายน้อยเก็บของกลับเลยนะครับนายน้อยหิวหรือยังข้าน้อยจะได้หาอาหารมาให้
เมื่อเดินทางพ้นหมู่บ้านนิคมนั้นนันทธาตุก็นอบน้อมพูดจาไพเราะเหมือนเดิมกลับมาสู่บ้านก็ปรนนิบัติดูแลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นายน้อยน้ำขอรับข้าน้อยผสมกับน้ำผึ้งไว้หอมหวานชื่นใจขอรับ
มาแย่งงานเราดูแลนายน้อยตลอดเลยมันน่านะ
อย่าบ่นนะเจ้าก็มีเหมือนกันข้าเก็บไว้ให้ในครัวแล้ว
ผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยลุงนันทะเนี่ยคงหายเครียดแล้วล่ะมั้งลองชวนไปขุดสมบัติอีกดีกว่า ลุงนันทะพรุ่งนี้เราไปขุดสมบัติของท่านพ่อกันเถอะ
ได้ขอรับนายน้อยข้าน้อยจะเตรียมของให้เรียบร้อย
และแล้วทุกสิ่งก็เป็นเช่นเดิมคือเมื่อเดินทางไปถึงบริเวณซึ่งฝังสมบัติไว้นันทธาตุก็ทำตัวเหมือนเป็นศัตรูมิได้ให้เกียรติยำเกรงดังเคย
เดินเร็วๆหน่อยสิชักช้าอยู่ได้หาเองละกันสมบัติน่ะอยากได้ก็หาเอง
หนุ่มน้อยจนปัญญาที่จะนำทรัพย์สินของบิดามาประกอบอาชีพได้เพราะไม่รู้เหตุแห่งการก้าวร้าวของนันทธาตุ
เอ๊ะลุงนันทะเนี่ยประพฤติแปลกไปอีกแล้วนะนี่เราจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อไปปรึกษากับบัณฑิตดีกว่า
พลันเมื่อนึกถึงพราหมณ์บัณฑิตท่านหนึ่งทุกสิ่งก็ถูกไขปริศนาโดยง่ายดาย
มานพเอ๋ยเหตุดังนี้เป็นเพราะนันทธาตุถือว่าตนเป็นผู้เดียวที่รู้จุดฝังซ่อนสมบัติของนายเมื่อตนไปถึงที่นั้นก็เกิดลำพองกล้าข่มขู่นายด้วยลืมตัว
อืมถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรจะทำยังไงดีล่ะ
เธอจงชักชวนเขาไปขุดทรัพย์นั้นอีกครั้งหากนันทธาตุยืนอวดดีกล่าวข่มขู่อยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นแหละมีทรัพย์ฝังอยู่
ดีจัง อย่างเนี้ยเราก็คงจะได้สมบัติของท่านพ่อมาทำทุนค้าขายเสียที
ชายหนุ่มกราบขอบคุณบัณฑิตผู้ทรงปัญญาแล้วรีบนำนันทธาตุกลับไปนิคมที่ฝังทรัพย์ไว้
รีบเข้าเถอะลุงนันทะ วันนี้เราต้องขุดสมบัติมาให้ได้นะ
ขอรับนายน้อย
เมื่อผ่านเขตนิคมชนบทนั้นเข้าไปสักพักทันทีที่นันทธาตุทำกริยาลำพองหนุ่มผู้เป็นนายก็ทำตามคำสอนของบัณฑิต
อ้อนวอนก่อนสิ แล้วข้าถึงจะบอกว่าสมบัติอยู่ตรงไหน
เริ่มอวดดีอีกแล้ว แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆ เอาละ เจ้าขุดสมบัติขึ้นมาสิ
อุ้ย รู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เมื่อขุดทรัพย์นำกลับบ้านจนหมดแล้วทุกอย่างก็คืนสู่สภาพเดิม นันทธาตุไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือนายอีกก็กลับมาสุภาพเรียบร้อยเหมือนที่เคยเป็นมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสชาดกจบแล้วทรงมีอนุสติเป็นคาถาประจำพระชาตินี้ว่ามันเยโสวันนโยราสิโสวันนมาลาจนันทโกยัตถะทาโส อามชาโตทิโตถูลาหิตัจฉติ ทาสชื่อนันทะเป็นบุตรนางทาสียืนกล่าวคำหยาบในที่ใดเรารู้ว่ากองแห่งรัตนะทั้งหลายและดอกไม้ทองมีอยู่ในที่นั้น ในพุทธกาลสมัยนันทธาตุกำเนิดเป็นภิกษุศิษย์พระสารีบุตรบุตรเศรษฐีกำเนิดเป็นพระสารีบุตรพราหมณ์บัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า